เธอหลายต่อหลายคนคิดว่า อยากจะผอมอยากจะสวยต้องกินให้น้อยที่สุด เช่นมื้อเช้ากินแค่กาแฟดำกับปาท่องโก๋หรือขนมหวานชิ้นหนึ่ง มื้อเที่ยงก็ต้องกินให้น้อย มื้อเย็นก็ลดไปเลยไม่ต้องกิน แบบนี้รับรองว่าพุงยุบแน่นอน เธอหลายคนที่ฉันคุยเขาคิดแบบนี้ และผลที่ได้ก็คือ ตั้งแต่สาวยันแก่เขาก็ยังอ้วนลงพุงแล้วแถมเป็นเบาหวานอีกต่างหาก ใครที่ยังมีความคิดแบบนี้อยู่มาฟังตรงนี้เลย ในความเป็นจริงนั้นคือ 1. มื้อเช้าเป็นมื้อที่ต้องกินอาหารให้เต็มที่กินให้อิ่ม เพราะว่าระบบเผาผลาญจะเริ่มเซตการทำงานตั้งแต่มื้อแรกเธอ แล้วถ้ามื้อแรกกินเยอะกินสารอาหารที่ดีมีประโยชน์ มีความเหมาะสม เครื่องเผาไขมันก็จะเดินเต็มสูบ จนถึงตอนเข้านอนแล้วก็ตอนนอนหลับด้วยเธอ 2. มื้อเช้าที่เรากินกาแฟดำและสิ่งที่กินเข้าไปนั้นก็คือแป้งแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ไขมันซึ่งมันไม่มีสารอาหารอะไรเลย มันจะทำให้กระเพาะย่อยเร็วแล้วทำให้หิวด้วย เท่านั้นยังไม่พอ สิ่งที่คุณขาดก็คือโปรตีนวิตามินเกลือแร่ แล้วเธอคิดว่าเครื่องเผาไขมันมันจะเอาแรงที่ไหนมาทำงาน มื้อเช้าควรเป็นข้าวราดแกงที่กินกับเยอะๆแล้วก็ข้าวน้อยๆ เพิ่มไข่เป็นโปรตีน เพิ่มเนื้อสัตว์ เพิ่มผักผลไม้ให้เต็มที่กินให้จุกๆไปเลยเธอ แถมกินแบบนี้ก็ทำให้อิ่มไปจนถึงมื้อเที่ยง ทำให้มื้อเที่ยงเรากินได้น้อยโดยอัตโนมัติเองแหละ แล้วยิ่งมื้อเที่ยงคุณกินแบบมื้อเช้าแต่ลดปริมาณลงเพราะคุณยังอิ่มอยู่ รับรองเลยว่าสารอาหารที่คุณได้ครบ5หมู่นั้นทั้งวัน ส่งผลให้เครื่องจักรทำงานเต็มที่ ข้อ 3 เพราะคุณกินแบบเดิมๆไง เครื่องจักรมันจะเข้าสู่ระบบประหยัดพลังงานเธอ มันจะไม่ทำงาน ระบบเผาผลาญจะทำงานช้า หรือมันหลับไปเลย นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ลงพุงแล้วก็มีเบาหวานแถมมา แถมทั้งวันคุณจะต้องเครียดกับการกินว่า กลัวกินอันนั้นจะอ้วนกินอันนี้จะอ้วน ภาวะความเครียดก็จะดึงดูดโรคร้ายต่างๆเข้ามาด้วยแหละเธอ ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็เข้าใจก็ไปปรับการกินมื้อเช้าเสียใหม่นะเธอ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะน้ำหนักกี่โล และไม่ว่าใครจะบอกว่าหรือมีความเชื่อว่าอายุเยอะแล้วลดไม่ได้ทำไม่ได้นั้นไม่จริงเลย ร่างกายและสมองของคนเรามันฉลาดมากเธอ มันจะปรับตามพฤติกรรมการกิน และถ้าเราสมองยังไม่ตายยังคิดเลขได้เธอรับรองว่า ระบบเผาผลาญมันก็ยังกลับมาทำงานได้ เราจะมาลดน้ำหนักมาสาวมาสวยไปด้วยกันเธอ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า